ขอเจริญพร สาธุชนทั้งหลาย ที่กันได้รับชมรับฟังรายการคิตตี้แลนด์ ช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ 21 กุมภาพันธ์ วันนี้ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ ที่ 21 กุมภาพันธ์ เป็นวันฤกษ์ยามงามดี ที่จะได้ประกอบพิธีเปิดโรงพยาบาล สมเด็จพระราชมังคลาจารย์เรียกว่าอาคาร ผู้ป่วยนอก และฉุกเฉิน ประชาชน เขตดอนเมือง เรียกว่าสีกัน หลายหลายท่านเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น รอคอย อยากจะได้ รอคอยอยากได้เห็น โรงพยาบาลในเขตดอนเมือง มานานนับเป็นสิบสิบปี ท่านทั้งหลายวันนี้ ฝันเป็นจริง ที่ท่านทั้งหลายรอคอยมานาน ด้วยความภาคเพียร วันนี้ การลอยของท่านเป็นจริง ก็จะได้ประกอบพิธีเปิด ทำการรักษาผู้ป่วย นอกและอุบัติเหตุ อาคารหลังที่ญาติโยมทั้งหลายเห็นที่ปรากฏสวยงามแข็งแรงอยู่นี้ เป็นอาคารที่เกิดจากกำลังศรัทธาของท่านดร.สนธยากล่อมเปี่ยม ผู้มีจิตศรัทธาเคารพทอดทูลบูชาท่านเจ้าประคุณหลวงพ่อสมเด็จ มหาราชมังคลาจารย์เจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญมายาวนาน ด้วยเหตุนี้เองดร.สนธยากล่อมเปี่ยม จึงได้สละทรัพย์เป็นจำนวนมาก สร้างอาคารหลังนี้ขึ้น เป็นทรัพย์ของดร.สนธยากล่อมเปี่ยมได้สร้างขึ้นมาเพื่อจะได้บูชาคุณ ท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ เจ้าวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านทั้งหลาย งานการดำเนินงานการรักษาดูแลผู้เจ็บผู้ป่วยต่อไปนั้น ในเบื้องต้นนั้นท่านผู้ว่าการจังหวัด คือท่านชัชชาติสิทธิพันธ์ ได้มอบหมาย ให้โรงพยาบาลตากสิน มาเป็นผู้บริหารดูแล ส่งท่านนายแพทย์ส่งพยาบาลส่งบุคลากรมาดูแลในเบื้องต้น ต่อเมื่อสร้างอาคารหลังใหญ่ในโครงการเสร็จภายในอีก 3-4 ปีข้างหน้านั้น ที่เป็นโรงพยาบาลอย่างสมบูรณ์แล้ว ก็จะมีการแต่งตั้งผู้อำนวยการรับผิดชอบสืบต่อไป แต่ในเบื้องต้นนั้นคณะแพทย์จากโรงพยาบาลตากสินมาบริการดูแล พ่อแม่พี่น้องที่เจ็บที่ป่วยอยู่ในเขตดอนเมืองเขตใกล้เคียงแม้กระทั่งรอยต่อตะเข็บของเขตจังหวัดปทุมธานีก็สามารถที่จะมารับ บริการโรงพยาบาลสมเด็จพระราชมังคลาจารย์ได้ ท่านทั้งหลายสิ่งหนึ่งที่ต้องกล่าวก็คือเมตตาธรรม จากพระเดชพระคุณพระพรหมโมลีเจ้าวาดวัดปากน้ำรูปปัจจุบัน ท่านได้เมตตาอนุญาตให้ใช้ที่ธรณีสงฆ์แปลงนี้ จำนวน18ไร่ สร้างอาคารสร้างโรงพยาบาลขึ้นมา ก็ต้องกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีเมตตา แก่ประชาชนชาวเขต ดอนเมืองจะได้มีโรงพยาบาลเมื่อคราวเจ็บป่วยขึ้นมาจะได้มีโรงพยาบาล ดูแลรักษาสืบต่อไปสรุปความแล้วว่าวันนี้ พิธีเปิดโรงพยาบาล สมเด็จพระราชมังคลาจารย์จะเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่8 โมง 9 โมงไปต้นไป แต่เลิกจะเปิดนั้นก็เป็นเวลา 10 โมง 35 นาที ญาติโยมใหญ่ท่านถามว่าแล้วความพร้อมของเครื่องมือแพทย์แล้วก็ยังไม่พร้อมท่าน การเครื่องมือแพทย์นั้นเรียกในสั้นๆเรียกว่าปฐมภูมิ ถ้าญาติโยมทั้งหลายที่โอกาสชมรายการอยู่นี้พอมีกำลังทรัพย์ พอมีกำลังศรัทธามีกำลังทรัพย์ จะช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนทุนในการซื้อเครื่องมือแพทย์มาบริจาคมายกเอดประเคนให้ก็จะเป็นกุบุญกุศลอย่างยิ่งสรุปความว่าบุคลากรเช่นในแพทย์เป็นต้นมาจากโรงพยาบาลตากสิน เครื่องมือปฐมภูมินั้นญาติโยมทั้งหลายต้องช่วยกันสนับสนุนเอาละวันนี้สายๆเจอกันนะเจพรนะณที่โรงพยาบาล สมเด็จพระราชมังคลาจารย์โดยพร้อมเพรียงกัน วันนี้เจอกันนะโยมญาติโยมทั้งหลายที่โรงพยาบาลสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
ในโอกาสนี้ขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านมาร่วมพิธีเปิดอาคารผู้ป่วยนอกและฉุกเฉินโรงพยาบาลสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์วรปุญญมหาเถระถนนนาวงประชาพัฒนาแขวงศรีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2569 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะคุณผู้ชมสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรที่เราแจ้งไว้บนหน้าจอนะคะ